ประจำเดือนเราเนี่ยอันดับแรกคือต้องมาปกติ ถ้าประจำเดือนเราเนี่ยมาไม่ปกติ ไปทำให้มันปกติก่อน เพราะว่าถ้าประจำเดือนเราไม่ปกติ เราไม่ควร fast ถามว่าเพราะอะไร แปลว่าร่างกายเรายังไม่สมบูรณ์แข็งแรงดีพอ ถามว่าห้าม fast เด็ดขาดไหม แพทย์ที่ดูแลคุณเท่านั้นถึงจะบอกได้ว่าคุณกำลังเป็นอะไรอยู่ คนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติเนี่ยสาเหตุสำคัญอันหนึงเลยก็คือร่างกายเครียดเกินไป ทีนี้ถ้าร่างกายเครียดเกินไป แล้วเรายังไปทำให้ร่างกายเครียดเพิ่มขึ้นอีก เครียดสารคอร์ติซอลสูง พอคอร์ติซอลมันสูงมากๆเนี่ยมันทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ แล้วยิ่งไป fast เนี่ยการ fasting อ่ะมันทำให้เรายิ่งเครียด แล้วพอเรายิ่งเครียดสารคอร์ติซอลยิ่งสูงเนี่ยมันก็จะทำให้ประจำเดือนเรายิ่งไม่ปกติขึ้นไปอีก คราวนี้ยิ่งเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเราต้องนอนให้ดี กินให้ดี ชีวิตสุขภาพจิตและกายควรจะดี แล้วเราค่อยเริ่ม fasting เพราะอย่าลืมว่า fasting เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น luxury เป็นสิ่งที่เราทำเพราะว่าเรามีการเกินของบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกินมากเกินไป ไขมันมากเกินไป มีสุขภาพแย่เกินไป มีเซลล์เนื้อร้ายที่ใหญ่เกินไป อะไรที่มันเกิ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 นอ่ะ เราจะดึงมันลงมา เวลาที่ควรจะ fast ที่สุดนะครับ ควรจะเริ่มที่สุดก็คือ เวลาที่ประจำเดือนเพิ่งหมด เพราะว่าฮอร์โมนเราจะนิ่ง เราอ่ะไม่ควรที่จะไปรบกวนฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนที่จะออกมาในช่วงที่ประจำเดือนใกล้จะมา เมื่อประจำเดือนมาแล้วเนี่ยมันคือเป็น best period ก็คือประมาณ 1-12 วันแรกหลังประจำเดือนมา ถามว่าประจำเดือนมาปุ๊บ fasting ได้เลยไหมคำตอบคือ ถ้าคุณจิตใจและร่างกายพร้อมก็คือได้เลย แต่ภายใน 1-12 วันแรกหลังจากประจำเดือนมา คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการ fasting อย่าเพิ่งเป็นวันแรก อย่างน้อยๆ เป็นวันที่ 2 หรือ 3 หลังประจำเดือนมาก็จะดี เพราะว่าถ้าวันแรกเพิ่งหมดเลยเนี่ยร่างกายเราก็ยังปรับตัวอยู่ เรายังไม่ได้ stable 100%แต่หลังจากวันที่ 2 ที่ 3 เนี่ยเราเริ่ม stable 100%แล้ว แล้วหลังจากนั้นนับไปนั่นแหละ 10 วันหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ fast ในช่วงนั้นจะดีที่สุด เราจะไม่ไปรบกวนฮอร์โมนเอสโตรเจนที่กำลังจะผลิตอย่าง peak เลยในวันที่ 12ถึง14วันที่ 12ถึง14 เนี่ยยังทำได้ แต่ว่าดีน้อยลง ควรทำแค่ประมาณ 13-15 ชั่วโมง แต่เวลาที่ไม่ควรทำที่สุดคือก่อนประจำเดือนมา 7 วัน เวลาที่ประจำเดือนเรากำลังจะมาฮอร์โมนของเราไม่ควรถูกรบกวนโดยเฉพาะโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะ peak วันที่ 21 ถึงวันที่ 28 รอบเดือนกำลังจะหมด fast ในช่วง 7 วันก่อนที่ประจำเดือนเราจะมาสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะเราก็จะรู้ตัวแต่เราจะรู้ได้ก็เมื่อประจำเดือนเราปกติไงแล้วพอทุกอย่างปกติปุ๊บก็ให้ยึดตารางนี้เป็นหลักโอเคไหมครับสำคัญมากเลยขอให้ทุกคนนะครับ อยู่กับตัวเองและลมหายใจอยู่ในจิตใจของผู้คนที่อยู่รอบข้างอย่าลืมว่าความเป็นอมตะที่แท้จริงไม่ใช่การอยู่ตลอดไปแต่คือการอยู่ในใจของผู้คนนี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้คุณมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง